บัดเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่นครเวียงจันทน์ประเทศลาว และจะจวนท่านผู้ชมมาที่นี่เจ้า
ค่ะ วัดพระธาตุหลวง นครเวียงจันทน์ประเทศลาวค่ะ
เมืองเวียงจันทน์หรือว่าเมืองเวียนเทียนนี่นะเจ้า เป็นเมืองหลวงของประเทศลาว เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างเจ้า และหนึ่งในนั้นก็คือ พระธาตุหลวง แห่งเมืองเวียงจันทน์แห่งนี้เจ้า เปิ้นว่าที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กู้บ้านกู้เมืองของลาว อันนี้เป็นหอไหว้ของเปิ้นนะเจ้า ตึงสี่ด้านเนี่ยก็จะมีหอไหว้อยู่สี่ตี้ วัดพระธาตุหลวงแห่งนี้นะเจ้าเป็นวัดเก่าแก่ขนาดนะ เปิ้นว่าสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างเมืองเวียงจันทน์นะเจ้า เมื่อพศสองร้อยสามสิบแปด โอ้กึดดูละเจ้า อายุนักกว่าสองพันปีแล้วเจ้า
นี่เราจะได้รูปที่สวยงามที่สุดนะเจ้า เพราะว่าความสูงจากพื้นจนถึงยอดสี่สิบเก้าเมตร ที่เป็นทองคำนะเจ้า ทองคำเก้ากิโลเก้าบาทยอดสลึงจะอยู่อยู่ตรงยอดตรงนี้ อันนั้นเป็นทองคำจริงๆเก้ากิโลเก้าบาทเก้าสลึง เพิ่นเพิ่งมาทำในสมัยที่ว่าท่านจุมาลีไสยสอนเป็นประธานประเทศ
ยอดสูงๆโน่นเลยเหรอคะ
ในปีสองพันสิบห้า ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะเจ้าเก้ากิโล
อ๋อ เก้ากิโล
เก้าบาทเก้าสลึงเดี๋ยวยืนอยู่มุมนี้นะเจ้า
มีทองคำเก้ากิโลเก้าบาทเก้าสลึง อยู่ตรงยอดพระธาตุแห่งนี้
หันหลังให้คือพระธาตุแล้วกัน ไปแล้ว
สวยจริง สวยจริง ตรงยอดพระธาตุนะคะ ประกอบด้วยทองคำเก้ากิโลเก้าบาทเก้าสลึง ตรงนี้วัดพระธาตุหลวงค่ะ
องค์พระธาตุแห่งนี้นะเจ้ามีความสูงนักถึง สี่สิบห้า เมตร มีลักษณะคล้ายๆกับดอกบัวตูม ก็คือดอกบัวกำลังจีนั่นแหละเจ้ายังมาบานเตื้อ ซึ่งนั่นก็คือสัญลักษณ์ของคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นแหละเจ้า
ที่นี่เป็นบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเวียงจันทน์จะมีพระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศเพิ่นจะมาบิณฑบาตพระเจ้าคนลาวนี่โดยเฉพาะเป็นผู้นำลาวยังเป็นประธานประเทศ เพิ่นก็จะมา ประมาณประมาณตีห้าเพื่อจะมาใส่บาตร
ตีห้าเนาะ
เจ้าแล้วก็จะมีพระสงฆ์สามเณรทัวร์ไปแล้วก็คนลาวก็จะแต่งตัวสวยๆมา มาใส่บาตรธาตุหลวง ใส่บาตรเสร็จแล้วคนลาวจะต้องได้กินข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็คือขนมจีนเนาะแล้วก็กินต้มไก่
อ๋อ
ในช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
แม่นเจ้าวันเพ็ญเนี่ยสิบสองสิบสองเพลง
อ่าสิบสองเพลง
เพิ่นจะมีบุญบุญบุญนมัสการพระธาตุหลวงซึ่งว่าเมืองไทยหันเป็นงานลอยกระทง เพราะว่าคนลาวนี่จะลอยกระทงในวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด จะลอยก่อนหนึ่งเดือน
อ๋อ
เชิญเลยเจ้า
พระเจ้า
ข้าเจ้าก็กำลังฮู้นะเจ้าว่าประเทศลาวคนลาวเนี่ยเปิ้นลอยกระทงก่อนเฮาไปหนึ่งเดือนของเฮาวันเพ็ญเดือนสิบสองของลาวเปิ้นลอยในวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดเจ้า
ทางเข้าหันจะมีอยู่สองทางทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก
อ๋อ
วัดวัดเนี่ยจะอยู่สองด้าน ตรงนี้จะเป็นพระธาตุวัดจะมีซ้ายมือจะเป็นวัดท่าหลวงเหนือขวามือนี่เป็นวัดท่าหลวงใต้
อ๋อ อ๋อ อ๋อพระธาตุหลวงเหนือ
ทางจะอยู่วัดตัวนี้บ่แม่นวัดตัวนี้มันพระธาตุเจดีย์
เป็นพระธาตุเราจะเนาะ
เจ้ามีบรม
จะมีพระ
มีบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
อ๋อ
ที่พระธาตุหลวงแห่งนี้นะเจ้าเปิ้นบ่ใจวัด แต่เป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และพระพุทธรูปเก่าแก่ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิ้นจะเก็บไว้ประดิษฐานไว้เรียงรายรอบบริเวณพระธาตุนี้นะเจ้า เหมือนกับว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นนะเจ้าเพราะฉะนั้นหลายๆตั้นก็เลยฮ้องว่า พิพิธภัณฑ์พระธาตุหลวง ซึ่งถูกขนานด้วยวัดหลวงใต้กับวัดหลวงเหนือเจ้า
หักของที่ได้อยู่ในประมาณในเมืองลาว
พระเจ้า อืม
มันเป็นสีศิลาแลง
ศิลาแลง
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่แม่นอายุประมาณ สองพัน กว่าปีแต่ว่ามาสร้างเจดีย์พระธาตุนี่แม่นประมาณ
อืม
สี่ร้อยหกสิบสาม ปีในปีคริสตศักราช
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
เพราะว่าสร้างเมืองเวียงจันทน์น่ะเมืองเวียงจันทน์น่ะอายุ สี่ร้อย กว่าปีที่ย้ายเมืองหลวง เมืองหลวงเก่าของลาวและแม่นเมืองเสียงทองหรือว่าเมืองหลวงพระบาง
อืม
เจ้า
เพิ่นย้ายเมืองหลวงมาในสมัยของพระเจ้าไซเศรษฐา
อืม อืม
หรือว่าคนเราเรียกว่าพระเจ้าชัยยะเศรษฐาธิราช
อ๋อ
จะมีอนุสาวรีย์ของเพิ่นอยู่ทางด้านหน้า
จ้า
อนุสาวรีย์ของพระเจ้าชัยเศรษฐานะเจ้า
อืม ใส่เศรษฐา
เจ้า นี่ตรงมุมนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นจัตุรัสจะถ่ายได้สามมุม
อ๋
ที่เพิ่นวางอยู่
อ๋อ
อ
หั่นน่ะแม่นเวลาคนลาวเพิ่นมาเวียนเทียนแล้วเพิ่นก็เสียดอกไม้ไต้เทียนอยู่ทางด้านล่างนี่
อ๋อด้านล่างตรงข้างล่าง
ในเมื่อก่อนเนี่ยลาวมีกษัตริย์นี่ตัวนี้นี่เพิ่นจะเอื้นว่าเป็นสำหรับบุคคลธรรมดาเวียนเทียน
อืม
สั้นที่บนนั่นน่ะเรียกว่าสั้นใบเสมานี่นะแม่นกษัตริย์เจ้า
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ชีวิต
อ๋อ
และสั้น กีบดอกบัวขึ้นไปแล้วแม่นพระสงฆ์
อ่ะ อ๋อ
เพราะว่าพระสงฆ์จะสูงกว่าเพิ่นจะเวียนเป็นแต่ละสั้น
อ๋อ
แต่หลังจากที่ว่าลาวนี่บ่มีกษัตริย์มาได้สี่สิบแปดปีแล้วที่ว่าเราเปลี่ยนแปลงการปกครองเนาะก็ถือว่าเพิ่นก็บ่ได้เปิดให้ขึ้นเลยเพิ่นก็ปิดไว้นะเจ้าเพราะว่าคันขึ้นไปค่ะมันก็เฮ็ดอาจจะมีเฮ็ดให้ชำรุดได้เนาะเพราะว่าเป็นปูนซีเมนต์ชั้นสองเด้
อ๋อ อืม อืม อ
อ๋อบัดเดี๋ยวนี้เป็นว่าบ่ให้
ืม
ทำไมที่ที่ที่เมืองลาวเนี่ยต้องมีธงชาติลาวกับธง
ขึ้น
เจ้าอ่า
ของจีนด้วยอ่ะ
บ่แม่นทุงของจีนนะนั่นแม่นทุงทุง
คอมมิวนิสต์
ทุงของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว
อืม
ประเทศลาวจะมีพรรคเดียว
อืม
อ๋อ
ปฏิวัติประชาชนปฏิวัติลาว
ประชาชนปฏิวัติลาวมีค้อนเกี่ยวค้อนกับเป็นคนใช้แรงงานเกี่ยวกับเนี่ยนั่นชาวกสิกร
อ๋อ
อืม
หรือว่าลาวก็ได้มาจากลัทธิมาร์กเลนินหั่นเจ้าโซเวียตเด้
อืมอื
อ๋อ
เขามีพรรคเหนียวพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในเมื่อก่อนเนี่ยมันพรรคคอมมิวนิสต์เนาะอยู่จีนมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมา จะมีหอว่าอยู่ซีทิศ
เมื่อมีการเวียนเทียนคนธรรมดาอย่างเฮานี่ก็จะได้เตียวรอบเนี่ยนะเจ้าที่สนามหญ้าเนี่ยเตียวแวดนี้ จันสูงขึ้นไปตรงที่ใบเสมานั้นก็เป็นจันสำหรับกษัตริย์ ที่สูงขึ้นไปแหมน้อยนั้นก็เป็นจันเวียนเทียนสำหรับพระสงฆ์เจ้า
จะไปบูชาพระธาตุหลวงเจ้า
ที่นี่แหละเจ้า พระธาตุหลวงแห่งเมืองเวียงจันทน์ ศาสนสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศลาวและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กู้บ้านกู้เมืองของลาวนะเจ้า